เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ กลับมาต่อกันกับ INSIDE Part สาม นะครับ หลังจากที่ part ที่แล้ว <laughs> เราเจออะไรไม่รู้ตัวอะไรใต้น้ำก็ไม่รู้ผมยาวๆนะฮะ ไปย้อนดูคลิปมามันผมยาวๆ ซึ่งอยู่แถวๆเนี้ย แถวๆนี้เลย ออกมาปุ๊บอยู่แถวนี้เลย ซึ่งเรางงมากมันคือตัวอะไรนะครับ แล้วก็เราเปิดประตูไอ้ข้างหน้านี้ได้ ผมมีความคิดว่าเราน่าจะต้องข้ามไปนะฮะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง น่าจะใช้วิธีการ ถ้าพุ่งอย่างนี้ได้ไหม อุ้ยยะอ้าวชัลล่าชันหลุย ไม่รู้ว่าจะเจอคนคนนั้นอีกเมื่อไหร่นะ แต่เราต้องขับไปเรื่อยๆครับ ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรละ พื้นที่มันเอียงตั้งนานละ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ โผล่มาเหนือน้ำหน่อยนะ เผื่อว่าจะเจออะไร นั่นไงมีทางขึ้น จริงๆด้วย ข้างล่างนี่ไงใช่ เออ มันมีไม้นี่กันไว้อยู่ เราคนเดียวไปไม่ได้นะครับ ต้องใช้นี่กระแทกมา โอเค เนี่ย มันไม่ควรมีบันไดอย่างนี้วนๆใต้น้ำเว้ย แสดงว่าพื้นที่นี้มันจมไปหมดแล้ว โอเค น่าจะต้องไปประตูสีแดงเนี่ย แต่ว่าขอดูข้างล่างหน่อยนะว่ามีอะไรหรือเปล่า จังหวะนี้ ในนี้มี อ้าว what นี่อะไร มีเส้นเหลืองๆลงมาด้วย อย่าบอกนะเป็นไอ้ตุ้มจิ๋วนั่นอีกอะโอเค ตุ้มจิ๋วแน่ๆครับ ตุ้มจิ๋วแน่ๆ เห็นสายสีเหลืองแบบนี้ โอ้โห ลงมาไกลมาก เรามาไกลมากเลยนะ ขอให้เจอแหนมตุ้มจิ๋วที่เราตามหา น่าจะมีแหละ โอเค มาทางนี้ครับ ตามในสายเหลืองแล้ววะ สายเหลืองหายไปแล้ว โผล่ขึ้นเหนือน้ำ โอ้ นั่นไงแหนมตุ้มจิ๋ว เจอแล้ว โอ้โห ต้อง puzzle กับมันอีกเหรอ ได้เลยครับ มีเครื่องควบคุม อ่า คุณซอมบี้อีกแล้ว ถ้าเราขึ้นนั้น อ้าว มันมีสองตัวเหรอ อ้าว แล้วคุมตัวนี้ เราก็ต้องพาตัวนี้ไปคุมตัวนู้น ยังไงล่ะครับทีนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันขับได้ป่ะ ซอมบี้จะขับเป็นไหม ถ้าเกิดเราควบคุม ลงไปได้ครับ เฮ้ย อย่างนี้แหละ โอเค แล้วเราก็พาเข้าไปใต้นี้ แล้วก็พุ่งตัวขึ้นมา จะถึงแล้ววะ เอ้ย คือ คือเราพุ่งแล้วเนี่ย ฮึบ แล้วมันไม่ออกจากตัวเครื่อง ชิบหายยังไงดี จังหวะนี้ ไม่ได้ ถ้าต่อให้โดดก็โดดไม่ถึง เดี๋ยวนะ ผมขอเวลาคิดแป๊บ ถ้าพุ่งแรงๆ ไม่ได้ ไม่ถึงอยู่ดี คือมันอาจจะถึงอะ แต่แบบมัน ซอมบี้เขาออกมาจากเรือไม่ทันครับ มันไม่ได้เหรอ หรือว่า หรือว่าเราต้องไปทำเองวะ เออ เป็นไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า เราจะออกจาก อ่า เดี๋ยว ใจเย็น โอเค แล้วก็ปล่อยเขายืนไว้อย่างนี้เหรอ แล้วก็ ไม่รู้ต้องลองดูครับ อ่ะจากนั้นเราก็เข้าไปในยาน แล้วก็เลื่อนมาให้มันตรงๆ <laughs> ได้แล้วเขาไม่จมน้ำตายเหรอเนี่ย ลงมาลงมาลงมาต้อง อื้อจะจมมะเนี่ยอืด เอาได้เฉย โอ้โห จีเนียสอีกแล้วไปฮะจากนั้นเราก็ไปควบคุมเขาอีกคนนึง อ่าเพื่อให้อีกคนนึงไปควบคุมอีกคนนึงงงไหมฮะแล้วไปเปิดแหนมตุ้มจิ๋วได้ อูบา unbelievable แหนมตุ้มจิ๋ว เอาละครับ achievement unlock ผมไม่รู้ว่า เก็บแล้วมันได้อะไรแต่พยายามเก็บแล้วกันนะโอเค จุดสังเกตคือสายเหลืองครับสายสีเหลือง <laughs> หมายถึงสายสีเหลืองนะ เออมันจะโผล่มาแทรกๆแล้วก็ ถ้าเราตามๆไปเรื่อยๆเราก็จะเจอนะครับ นี่แหละ คือวิถีชีวิต ของหนูน้อยเสื้อแดง เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปที่ประตูแดงที่เราเจอตอนแรก นี่ไงสายเหลืองมันพันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ น่าจะมีอีกเยอะแน่เลยไม่รู้เหมือนกันครับ ประตูสีแดงเจอแล้วหนึ่งสองสามไป วู้ เอออุ้ย ขอโทษ เลยไม่รู้ตัว มีสวิตช์ตรงนี้ครับ สีแดง แล้วข้างหน้าเราจะมีอะไรบ้าง ไม่รู้แต่ขอขึ้นโผล่น้ำก่อน แล้วก็ ไม่มีอะไรนะต้องลงไปปิดสวิตช์ลองดูก่อนนะว่าปิดแล้วมันได้อะไรผมมีความเชื่อมั่นว่า
มันน่าจะ ลดระดับน้ำหรือไม่ก็เพิ่ม ลด
ลดระดับน้ำจริงด้วย โอเคลดทำไมไม่รู้ ไปหาคำตอบกันนะครับ ดึงดึงดึง ดึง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 อ้าวติดไปไม่ได้ รถมาทำไมรถมาแล้วไปไม่ได้เนี่ย หรือมัน สามารถ โดดข้ามไปได้ เอานั่นชาร์จไป ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง อ่ายังไงดีครับ หรือว่าต้องไปเพิ่มระดับน้ำ <laughs> เหมือนเดิม แล้วมันจะมีไว้ปิดทำไมวะ โอเค น่าจะลองเปิดก่อนแล้วก็พา เรือเราไปฝั่งโน้นก่อนครับ
น่าจะต้องใช้ในยามถัดไป
ไม่จ้า โอเค ไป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  น่าจะผ่านได้น้ำสูงละ ใช่ไหมใช่ครับ ข้ามมาฝั่งนี้ จะเจอกับประตูอ่า อ๋อ ระดับน้ำมันสูงไปประตูเลยปิด เราเลยไปไม่ได้โอเคงั้นเราจอดเรือไว้ตรงนี้ครับ จอดไว้อ่าเดี๋ยวหาที่ landing ดีๆนะ เราก็ว่ายน้ำไป
พวก
อุ๊ย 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 ออกซิเจนจะหมด ตรงนั้น อืม โอ้โหสะอึกใหญ่เลย โอเค แล้วตรงนี้เราข้ามไปได้อยู่แล้วครับ จังหวะนี้ เรียบร้อย easy ไปฮะ เอานี่มันบนบกแล้วเหรอ มันบกแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ เราลอง ถ้าพุ่งไปได้ไหม น่าจะได้ โอเค ระวัง ไป โอ้โห ไม่ใช่บก ยังเจอกับใต้น้ำอยู่ โอ้โห ผมจะเจอไอตัว ปลาหมึกผมยาวตอนไหนเนี่ยปลาหมึกผมยาว เดี๋ยวนะ โอเค smash yeah เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว อะไรเขากลัวแสงเหรอ เป็น อุ้ย เดี๋ยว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  เป็น เหมือนคนนี่แหละ แต่ผมยาว ผู้หญิงเหรอ โอ้ my god อย่างกับจูอ่อน อย่าเข้ามา ถอยไปเลยไอ้น้อง อย่าเข้ามา ยังจะมาอีก โห น่ากลัวจังเลย <laughs> ผมยาว โอ้ โคตรเข้าขั้นผีเอเชีย ผมยาวตัวขาว เออ อย่ามา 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 ถอยไปนะ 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 อย่ามายุ่งกับเราเลย อย่ามายุ่งกับเราเลย เฮ้ย ข้างบนนี้ปิดประตูได้เหรอ ได้วะ ลองดูนะ โอ้ย ไปไหนต่อละทีเนี่ย นี่ไง เจอแล้วครับ ได้ไม่ได้ ข่าวดีคือถ้ามันมีตัวเดียวเราก็ปิดกั้นมันได้นะครับ ข่าวร้าย ถ้าเกิดมันมีมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นมา เราก็เตรียม จี จี ได้เลย มันอาจจะมาอีกรอบ ดูข้างล่างก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า อาจจะมีสายสีเหลือง ไม่มีครับ โอเค อย่ามานะ อย่ามานะ เรามาอยู่ที่ไหนแล้ววะเนี่ย ช่างกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนออกมาจาก ออกมาโผล่ข้างบนแล้ว แต่มันยังน้ำท่วมอยู่ ยังไงอย่างนั้นครับ เฮ้ย ผิวน้ำเหรอเนี่ย โอ้ ข้างนอกแล้วนี่หว่า แมนบอ น่าจะใช่ ในนี้นะใต้มหาสมุทร มันมาสร้างฐานทัพใต้นี้นี่เอง ข้างซ้ายนี่เราไปได้ยาวๆเลยนะ เรายังไม่ เฮ้ย ข้างบนมีบันไดว่ะ ไปไงอ่ะ ไปได้หรือเปล่า หรือว่าต้อง ไม่ได้หรือส่งตัวเราขึ้นไปโอเคลอง บินละจ้าเอาชนได้ มันพังหรือเปล่าวะก็มีเศษเสี้ยวลงมาแต่ไม่รู้พังไหมอีกรอบนะปั๊บ เฮ้ยพังว่ะพังได้โอ้โหแจ็คพอตแตก นั่น นั่น โอเคเลยอันนี้มันทางไปต่อเหรอ มันไม่ใช่ทางขวาเหรอวะ อ้าวแหนมตุ้มจิ๋วจ้า แหนมตุ้มจิ๋วครับผม อ๋อ เอาตรงนี้หรือเปล่าที่ มันเป็นแสงแวบๆในกระจกตอนเริ่ม part อะจำได้ไหม น่าจะใช่ครับ โอเคลงไปข้างล่าง เอา เอาดึงฝาท่อไม่ได้ ดึงไม่ได้ต้องโดดเหรอ ชิบหาย เดี๋ยวอีผีผมยาวมาไม่เอากลัวกลัวโอเคไปครับ อยู่ในนี้ยังดีมันมีไฟฉาย ไปแล้วเด้อ สนุกจังเลย มันดีที่มีไฟฉายแล้วแบบ มันยังกลัว ถ้าเราไปตัวเปล่านี่น่าจะ <laughs> จีจีได้โดนมันจับหักคอตาย เราก็ไปทางขวารัวๆครับเมื่อกี้ เรามาทางซ้ายผมเชื่อมั่นว่าทางไปต่ออยู่ทางขวาเสมอ สำหรับเกมนี้นะ ชายหาดว่ะ คือผมยังไม่แน่ใจไว้ตอนนี้ผมตั้งข้อสังเกตว่า ทำไม ทำไมไอ้น้องคนเนี้ย มันยิ่งเดินไปเท่าไหร่แม่งก็ยิ่งเข้าใกล้ สรรพสิ่งเข้าใกล้โรงงานเข้าไปเรื่อยๆผมมีความคิดอย่างนั้นนะ เหมือนมันไม่ได้พยายามหนีอะไรเลย หรือเปล่า เพราะตอนแรกเราโผล่ในป่าใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ยิ่งคืบคลานไปใกล้ๆไร่ข้าวโพด แล้วก็เริ่มเข้าสู่โรงงานหรือไม่ก็เด็กคนนี้อาจจะเป็นฮีโร่นะครับ พยายามจะเข้าไปยุติเรื่อง อันนี้คือมองในแง่ดีสุดๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลงล่วงอ๋อชิด อุ้ย my god มีคนโดนขัง สวัสดีครับพี่ เปิดไม่ได้น้องแรงไม่พอ โอ้โห ก็เป็นไปได้ เขาอาจจะมาอยากปลดปล่อยอิสรภาพ โอเคครับ เหมือนได้ยินเหมือนได้ยินเสียงอะไรตุ้มหนุ่มตุ้มหนุ่มอยู่ ฟังดีๆครับ น่ะได้ยินปะ อาจจะเป็นเสียงเพลงก็ได้ ตุ้มหนุ่มตุ้มหนุ่มอ้าวนี่อะไรวะ สวิช มีสามปุ่ม กดไม่ได้ น่าจะไม่มีไฟ โอ้ย อ้ออ้ออ้อโอ้ยน่ากลัวจังเลย ฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย โอ้ยน่ากลัวจริงๆด้วยดูดิ เหมือนมีอะไรอยู่หลังประตูเนี่ย นั่น แล้วเลขสิบเก้า สิบแปดนั่นคืออะไรเมื่อกี้ผมไปเหยียบแล้วกลายเป็นสิบแปด แต่ไฟมาแล้วครับข้างบนหรือล่างก่อนดีขวาร้ายซ้ายดี ขวาเราก็คือข้างล่างนั่นเองไป let's go ไปดูกันครับ เหมือนได้ยินเสียงตุ้มดุมตุ้มตุ้มตุ้มตลอดเวลา หรืออาจจะเปิดคลับ อี ดี เอ็ม กันก็ได้นะ ตุ้มดุมตุ้มตุ้มดุมดุมตุ้มดุมตุ้มดุมดุมตุ้มดุมดุมตุ้มดุมตุ้มดุมดุม ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาก่อนครับ โอ้ my god มีหลายเรื่องที่ไม่เข้าใจ อันนี้น่าจะกดได้ ลองไปขวาก่อนนะว่าจะเจออะไรมีบันไดด้วยโอเค น่าจะลงในลิฟต์ตรงนี้ครับ ไปนะ โอเคแล้วก็ลงมาข้างล่างอยู่ดีนี่หว่า ก็จะให้เราลงมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลิฟต์มันขึ้นเองครับ นี่กระทิงนี่กระทิงหรือเปล่า ซอมบี้ซอมซอมบี้เพียบเลยข้างบนมีเครื่องควบคุม แน่นอน เรายังไม่ได้เครื่องนั้น เรายังไม่ได้ขึ้นเครื่องนะครับก็เลย ยังไม่ได้รับการควบคุมน้ำอีกแล้วเหรอ อืมดูผีกูเนี่ย กลัวผีอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ อ้าวยังไม่เจอต้องไปต่อเหรอ ดีนะไม่เจอไอ้ผีผมสลวยสวยเก๋ ไปแล้วล่ะจังหวะนี้ มีเชือกให้ขึ้นด้วยครับ ทางขวาเข้าได้ไหม ไม่ได้โอเค โอ้ยโอ้ยเป็นสไปเดอร์แมนแล้วฮะจังหวะนี้ ยาวไป ยาวไปโอเคอีกขั้นหนึ่ง กลับก่อน ม้วนหน้ายังไม่น่าถึงขออีกรอบ เพื่อความชัวร์ละ ไปแล้วครับ โอ้ย มีสปอตไลท์มาวางไว้ตรงนี้กันด้วย โอ้ my goodness โอ้โหถึงแล้วนะโอเคตั้งตัวแป๊บเฮ้ยเจ้า โอเค อ้อนี่ไงมาถึงแล้ว เข้าเครื่องควบคุมไปเรียบร้อยจับไป โอ้โหหลุดติดหัวมาเลยเหรอ เฮ้ยอุ้มได้ด้วย เย้ สรรเสริญสรรเสริญ อันนี้ก็คือโอ้โหเดินตามเรามาเลย แจม เหมือนมีเครื่องสะกดจิตติดตัวโอ้โหโคตรดี แล้ว เราจะขึ้นไปยังไงวะลิฟต์มันอยู่ข้างบนอ๋อโอเคครับ มานี่มานี่มานี่ช่วยสรรเสริญหน่อย สรรเสริญเราขึ้นไปบนนี้ครับ โอเคไปฮึบเย่ขอบคุณที่ช่วยนะพี่ๆหมวกนี่หมวกแฟชั่นใหม่ผมเลยบอกเลย โคตรสวยงามหมวกเรืองแสงซะด้วย เรียกได้ว่ากดไลค์สิ่งนี้ นี่ไงแล้วก็พาเขาขึ้นมา อ๋อ ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว สะสมคนแน่ๆ เอาเร็วมายัง จำได้ไหมหน้าประตูเมื่อกี้ผมไปเหยียบปุ๊บเหลือสิบแปด มันน่าจะให้คนไปเหยียบรวมๆกันแน่เลย แสดงว่าขาดสิบแปดคนเลยเหรอแม่เจ้าเยอะจังวะ นี่เราเพิ่งได้มาอีกคนนึงยังไม่ถึงห้า ห้าคนนี่หว่าโอเค เฮ้ยนี่เราขึ้นได้ พี่ พาผมขึ้นไปหน่อย โอเคครับสรรเสริญ อ่าขึ้นไปแล้วทำอะไรได้วะเนี่ย เออน่าจะไปดูข้างหน้าก่อนว่ามันมีอะไร ข้างบนนี้ก็ไปข้างหน้าได้เหมือนกันโอเคครับ นี่มีทางลง แต่โดดข้ามก่อน มีแล้ววะ ไม่มีครับต้องลงล่างฮึดอุ้ยเจ็บขาเอาอย่าพึ่งมาองมาอุ้มอะไรล่ะ นี่ไงดึงได้ โอเคมามา ช่วยกันคนละมือคนละไม้นะจ๊ะ นี่แล้วก็มาวางไว้ตรงหลุมตรงนี้ครับ เออ มาดูก่อนก็หมดเรื่องแล้วเนี่ยชิบหายแล้วมามามาสรรเสริญอีกรอบ สรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ เฮ้ย ขอบคุณครับพี่ ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลย เพิ่งได้ห้าคนแสดงว่าขาดอีกเท่าไหร่วะ สิบสามคนแม่เจ้า แต่ว่าตอนแรกมันมีคนยืนอยู่บนแท่นเดี๋ยวนะยืนอยู่บนแท่นสิบ ยี่สิบ สิบเก้า เราไปเหยียบเป็นสิบแปด รวมๆเออว่ะรวมๆอาจจะยี่สิบคนก็ได้นะ โอเค มาทางนี้ครับ เฮ้ยสายเหลือง แต่ดึงไม่ออกอ่ะสายเหลืองอยู่ข้างล่างครับ โอ้ my god ดึงไม่ได้ต้องหาคนเพิ่มแน่ๆเลย แล้วคนเราอยู่ข้างล่างหมดแล้วอ่ะเอาขึ้นมายังไงวะ เดี๋ยวเรามาซ้ายมือนี่ก่อนครับว่า จะเจอกับอะไรบ้าง โอ้ my god อะไรวะเนี่ย ข้างบนมีคนเออ อะไรมันทับอะไรอยู่อ่ะเดี๋ยวนะ อ๋อไอ้นี่อีกแล้วเหรอ สปริงครับสปริง โอเคแล้วก็ วู ไม่ถึง คิดก่อนเลยต้องคิดก่อนทำ อย่างนี้ไม่ได้แน่นอนจะปิดเพื่ออะไรมัน <laughs> ไม่มีทางขึ้นได้ หรือว่า หรือว่าหรือว่า นี่ครับ นี่ครับ บังไว้ได้วะเอ้ยถึงเหรอ ผมว่ามันเตี้ยไปนะ เดี๋ยวอาจจะถึงก็ได้ลองดูครับ เร็ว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  ฮึบถึงจริงด้วยอุ้ย หล่นมาทั้งหมดอีกสามคนแย่ ห้าบวกสามเป็นแปดบวกเราเป็นเก้าอ่ะ มีเก้าคนแล้วครับจังหวะนี้ ไป มามามาพี่น้อง เรามา ร่วมสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกันดีกว่า ผมว่าเราอาจจะ ดึงไอ้แผ่นไม้ออกแล้วก็ได้นะ เราได้คนมาแล้วฮะ นี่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 สายเหลืองสายเหลือง ฮึบวจอ สายเหลืองนะทุกคน ได้เหรอวะ ได้โอ้โห โคตรน่าสุดดีใจมากอ้าวดึงใบเดียวก็ได้แล้วครับ ดึงไม้เดียวดึงใบเดียวเลยล่ะ ตามสายเหลืองไปตามสายเหลืองไปเราจะไปดึงแหนมตุ้มจิ๋ว ที่เราตามหา โอเคสวัสดีครับ อยู่ลึกจังเลยวะรอบนี้ มีโคมไฟด้วยเหรอ โดดใส่ไม่ได้ <laughs> เอาดึงได้หรือเปล่า อุ้ยเอามาทำไมอะ โอ้โหโคตรเท่อือหือแจ่มเลย เฮ้ย เสียงหมา ชิป ชิป กลัวแสงเหรอกลัวแสงกลัวแสงเออว่าหมาป่ามกลัวแสงแสดงว่าหมาป่าแน่นอนอย่าอย่า โอ้โหหน้าและหลังเลย ไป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 ฟอนเล็บฟอนเล็บอย่าเข้ามาไอ้ข้างหลังเนี่ยที่บ้าเอ้ยมันรอแดกแล้วมันรอกันอย่าโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปถอยไปถอยไปโอ้ไม่ได้นั่นแหนแหนมตุ้มจีอยู่ข้างหน้าเฮ้ยข้างหลังมาสองตัวชิบหายละ ข้างหลังมาอย่านะอย่าเข้ามานะอย่าคิดอย่าคิดอย่าคิดโอ้โห วิ่งไวเหลือเกินนะไอ้อย่าอย่าอย่า ดึงได้ยังอ่ะ ดึงได้ยังดึงแล้วนะดึงแล้วโอ้ยชุย ไปหมดเลย โอ้โห โหโคตรเท่อะทำไมแสงไฟมันเขาทำได้สวยจังเลย เนี่ยไฟแบบเป็นเปลวเพลิงจริงๆเลยครับ ไม่บอกนี่นึกว่าของจริงนะเนี่ย ไม่บอกนี่นึกว่าพะแนงหมู โอ้โหโดดอย่างเท่ เอาไปด้วยได้ไหมอ่ะ ผมว่านั่นไง <laughs> เอออยากเอาไปด้วยอ่ะมันเท่อ่ะโอ้โห my god ทำไมเขาถึงมีคบเพลิงวางไว้ตรงนั้น ตลอดเวลา แล้วมันไม่มอดด้วยนะ โอเคมาแล้วครับพี่ เย้ เรามีกันกี่คนแล้วครับนับยอดนับตลอดนับหนึ่งสองสามสี่ ข้างล่างด้วยห้าหกโอ้ยขอบคุณที่รับจ้า นับยอดนับตลอดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เย้ เก้าคนใช่ไหมถูกต้องครับ โอเคฉะนั้นขาดอีก ถ้าตรงนั้นเป็นยี่สิบคนจริงๆก็ต้อง ขาดอีกสิบเอ็ดคนโอ้โหนี่ยังได้ไม่ถึงครึ่งเลย ไปเอาจากไหนอีกสิบเอ็ดคนวะ น่าจะอยู่ชั้นนี้แหละเออมีไอ้ไอ้ที่ ไอ้ที่ฝั่งซ้ายชั้นกลางเนี่ย ได้อยู่ครับ จะว่าไป ฝั่งขวาก็มีใช่ไหม คนที่ยืนยืนนอนนอนอยู่น่าจะเอามาได้เนี่ยสิบเก้า ได้สองคนนี่ ไหนดูซิกี่คนแล้ว สิบเอ็ด เก้าเหลือเก้าคนครับผม ว่าแต่ พอเราเสร็จงานแล้วเนี่ยประตูข้างหน้าก็จะเปิดใช่ไหมทำไมเราถึงอยากไปประตูนั้นวะ มันดูไม่น่าไปเลยอะข้างหลังมันเหมือนมีอะไรกระทุ้งตลอดเวลา ถ้าเป็นถ้าผมเป็นเด็กคนนี้ผมคงไม่อยากไปอืม หรือว่าเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่ในนั้น แล้วเขาอยากไปช่วย ไม่รู้เหมือนกันครับต้องดูไปเรื่อยดูมายาวๆนะฮะ ตอนไหนมันไม่รู้นะครับตอนนี้เรามียาแก้ไอน้ำดำตาเสือสิบเอ็ดตัว อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดได้ มีกี่คนเอ่ย พ่อใหญ่ มาอีกหนึ่ง แน่นอน หนึ่งคนรวมกันเป็นสิบสองอ่า ตรงนี้ก็มีอีกครับนั่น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 อยู่ในรถราง อ้าว พี่ไม่ตามกันลงมาเหรอ แล้วผมจะขึ้นยังไงอะ หรือมัน จับโยนได้ปะล่ะถ้าจับโยนได้ก็ easy นะ ฮึบนั่นไงได้จริงด้วย มาเลย What in the world ในนั้นมีอีกสามคนครับ ขึ้นไม่ได้หรือว่าอ๋อ โมเมนตัมครับโมเมนตัม เอาใหม่นะเต็มตัวเสียวนะครับ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นสักตรงนี้แล้วกันถึงว่าถึงว่าโอเคพอดีเลย มากันพี่ๆอุ๊ย สี่คนนี่หว่า สี่คนรวมกันเป็นกี่คนแล้ววะลืมชิบหายละ ขาดกี่คนก็ไม่รู้ นับยอดนับหลอดนับหนึ่งสองสามสี่ห้ามันเดินซ้อนกันมองไม่ทันแล้วครับ เนี่ยบางคนเขาก็ใส่ชุด ชุด คนงานก่อสร้าง บางคนก็ใส่แค่เสื้อเสื้อกล้ามธรรมดา สังเกตคนที่ใส่เสื้อคนงานก่อสร้างจะบึกบึนหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องทำงาน ก็ไม่เชิงนี่หว่าไอ้คนใส่เสื้อกล้ามนั่นก็บึกบึนเหมือนกันนะ เดี๋ยวเขาจะโดนถอดกางเกง โอเค ชั้นกลางหมดแล้ว เราต้องขึ้นชั้นบนครับ เรายังไม่ได้ขึ้นชั้นบนเลย ไป Yeah celebrating สรรเสริญสรรเสริญ หุยะหุยะโอเค ไปซ้ายก่อนบ้างรอบนี้ ไปขวาเบื่อละ ไปซ้ายจะเจอกับ โอ้ย มาอีกกล่องหนึ่ง มีสามคนครับ มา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 ช่วย ดึงมาเลย ดึงไม่ได้ ต้องดันเหรอ เฮ้ย สูงนะเนี่ย โอ้แม่เจ้า อุ้ย อือหือ เศษเหล็กกระจายเลย ตายปะน่ะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น โอเค ไปฝั่งขวาครับ เมื่อกี้มีอีกสามคน รวมเป็นเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ลืม ลืมตัวเลขไปแล้วตอนนี้ อ่า ตรงนี้มัน อ๋อ ข้างล่างเราเลยนี่หว่า นี่ต้องข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ โอเค อ่า เดี๋ยวกดผิดกดผิด ต้องตะวันออกเฉียงเหนือ เอ้ย ไป โอเคครับ รอก่อนนะ อย่าเพิ่งมา ดีนะมันยังแบบไม่ตามเรามา มีศพหนึ่งศพอ่ะ อุ้มได้เหรอ เอาได้ นี่ผมอยากรู้มากเลยมีอะไรอยู่หลังประตูนี่ เป็นเรื่องที่โคตรน่าค้นหาเลย เกมอะไรวะเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆ มาครับ ขอยืมตัวหน่อยนะ น้องอยากได้ทางไป ถึงน้องไม่รู้ว่าน้องจะทำไปเพื่ออะไร แต่พี่ต้องช่วยน้องก่อน โอ้โห โยนลงงี้เลยเหรอ ไปแล้วครับ จังหวะนี้ รับหนูหน่อย โอเค น่ารักมากครับพี่ๆ ไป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 ลงล่าง ทีนี้ลงไปปุ๊บ เราก็ไปเก็บผู้คนอีกสามคนด้านซ้าย แล้วก็กลับมาเหยียบตาชั่งมนุษย์ได้นะจ๊ะ รอก่อนนะพี่ๆ ไม่แน่เราอาจจะมาช่วยพี่ๆเขาก็ได้นะ พี่เขาหมดอะไรตายอยากมาก น่าจะผลกระทบจากรังสีอำมหิตของบริษัทนี้ ทุกคนตัวเป็นสีเทา เอาตายกันหมดปะเนี่ย ชิบหายแล้ว เอาตื่นแล้วเว้ย ตื่น สามคนถ้วน ขอบคุณครับพี่ มา โอเค อ่า ลุงงี้น่าไปข้างบนก่อนจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเดินนะ ไม่เป็นไรครับ เดินกันไปขบวนเลย ผมว่าน่าจะครบแล้วแหละ ถ้าไม่ครบก็ไม่รู้จะเอามาจากไหนละ เพราะผมดูทั่วแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้ย นับไม่ไหวครับ มันเดินแบบชนกัน เอาศพอยู่นู่นศพหนึ่ง มาดูซิ กี่คนแล้ว นั่นขาดหนึ่งโปเชะ คุณพี่ ยืมตัวหน่อยนะครับ ได้เวลาแล้วล่ะ ย่า เปิดประตูแล้ว ต้องมีสิ่งลึกลับแน่นอน อุ้ย อะไรอ่ะ พี่มาด้วยกันไหม โอ้โห น่ากลัวมาก พี่เขาไม่มาครับ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย หมวกพังเลย แฟชั่นหนู อะไรอ่ะ เหมือนแรง กระแทกสูงมาก เอาติดกล่องครับ มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ เดี๋ยว ขอดันกล่องไปก่อนนะ โอ้โห ขนาดกล่องยังแหลกเป็นเม็ดทราย แล้วนับภาษาอะไรกับใจเรา โอเค ผมอยากลองมาก ผมอยากลองโดน มันจะเป็น เออโอ้โห ไม่น่าลองเลย ปิดตาได้ไม่ทัน โอ้โห แรงโหดร้ายมาก เอาแล้วคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอหยุด INSIDE part สามไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ มาเจอกันใหม่ part หน้ากับการลุย ไอ้พลังอะไรก็ไม่รู้มันบีบอัดเราแตกเป็นชิ้นเลยนะครับ ใน part หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ หวังว่าจะสนุกกันนะครับ See you next day อย่าลืมไปร้อนในนะครับ เจอกันครับผม